หมายทันวันเกิดไหมเนี่ยลูก
มีข่าวดีมาให้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับค่าไฟฟ้า หลังจากที่ครม.ได้มีมติให้ลดค่าไฟฟ้าลงในสัปดาห์ที่แล้วจาก สี่บาทสามสิบห้า สตางค์ต่อหน่วย เหลือ สี่บาทสิบ สตางค์ต่อหน่วย วันนี้มีข่าวดีอีกครั้งหนึ่งได้มีการเสนอให้ปรับลดลงอีก ข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ เปิดเผยว่านายสัตวแพทย์ชัย วัชรงค์โฆษกรัฐบาล ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.ที่มีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายเศรษฐาทวีสินเป็นประธาน ได้รับรายงานจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่ได้หารือกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เสนอลดค่าไฟลงอีกจากมติครม.สัปดาห์ที่แล้วที่ สี่บาทสิบ สตางค์ต่อหน่วย เหลือเพียง สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย และอยากให้มีผลทันทีในรอบบิลเดือนกันยายนนี้ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ